สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า The Shawshank มิตรภาพ ความหวัง ความรุนแรง แอนดี้ดูเฟรนหรือแอนดี้ถูกจับกุมข้อหาฆาตกรรมอดีตภรรยาและชู้ขณะที่ทั้งคู่กำลังร่วมรักกัน ในตอนนั้นเขาบอกว่าเขากับภรรยาทะเลาะกันแรงมาก โดยเธอพูดกับแอนดี้ถึงเรื่องที่เธอมีชู้พร้อมกับพยายามขอหย่ากับเขา แต่ทว่าแอนดี้กลับปฏิเสธคำขอของเธออย่างโมโห หลังจากทะเลาะกันผู้เป็นภรรยาได้จัดกระเป๋าเพื่อไปอยู่กับคุณเกลนเควนตินหรือชู้ซึ่งเป็นโปรกอล์ฟอยู่ที่สโนเดนฮิลล์ในวันที่เกิดเหตุแอนดี้ขับรถไปดักรอทั้งคู่อยู่ที่หน้าบ้าน จุดประสงค์หลักของเขาในตอนนั้นไม่แน่นอน เพราะเขาทั้งเมาและสับสน แอนดี้คิดอย่างเดียวว่าแค่อยากทำให้ทั้งคู่กลัว จากนั้นเขาก็ได้ให้การต่อว่าเมื่อชู้รักทั้งคู่มาถึง ตอนนั้นเขาเริ่มส่างเมาแล้ว และกลับไปที่รถแล้วก็ขับรถกลับบ้าน ระหว่างทางเขาขว้างปืนทิ้งลงแม่น้ำแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นคำให้การของเขากลับฟังไม่ขึ้น โดยทนายฝั่งโจทก์ได้ให้การว่าที่แอนดี้พูดแบบนั้น เพราะเขายังรู้สึกมึนอยู่ เนื่องจากตอนแม่บ้านมาถึงในวันรุ่งเช้า เธอเห็นภรรยาของเขากับชู้ถูกยิงร่างพรุนด้วยกระสุนจุดสามแปด แต่แอนดี้ก็ยังคงยืนยันว่า เขาทิ้งปืนของเขาลงไปในแม่น้ำก่อนจะเกิดการฆาตกรรมขึ้น ถึงแม้ว่าตำรวจจะพยายามควานหาปืนในแม่น้ำถึงสามวัน แต่ก็ไม่เจอเบาะแส มันก็เลยไม่มีทางเปรียบเทียบได้ว่ากระสุนปืนของแอนดี้กับกระสุนปืนที่ได้จากศพคือลูกเดียวกันหรือไม่ หลังจากนั้นทนายฝั่งโจทก์ก็ได้พูดขึ้นมาว่า ทุกคนในที่นี้ได้ฟังหลักฐานที่กล่าวมาแล้ว และเขาก็พิสูจน์ได้ว่าผู้ต้องหาอยู่ในที่เกิดเหตุจริง เพราะมีรอยเท้า มีกระสุนตกอยู่ที่พื้น มีรอยนิ้วมือของแอนดี้อยู่ และที่สำคัญที่สุด พวกเขามีศพเธอและชู้รักที่นอนตายกอดกันอยู่ หลังจากที่ศาลได้ตรวจสอบหลักฐานทั้งหมด ศาลจึงขอพิพากษาจำคุกแอนดี้ดูเฟรนตลอดชีวิตสองครั้งติดต่อกัน อีกฟากหนึ่งของเรือนจำชอแชง เฮลิสบอยเรดดิ้งหรือเรดที่รับโทษจำคุกตลอดชีวิตมาแล้ว ยี่สิบ ปี ในวันนี้ก็เป็นอีกวันที่เขาจะได้รับโอกาสให้ปล่อยตัว โดยที่ผู้พิพากษาได้ถามเรดว่าคุณได้รับอบรมบ่มนิสัยแล้วหรือยัง เรดนั้นได้ตอบเพียงว่ารับบทเรียนแล้วและเปลี่ยนเป็นคนใหม่ เขาไม่อันตรายต่อสังคม เขาสาบานต่อหน้าพระเจ้าด้วยคำพูดต่อหน้าผู้พิพากษาแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นคำขอของเขากลับถูกปฏิเสธ ในทุกๆแห่งของเรือนจำในอเมริกาจะมีนักโทษแบบเรดอยู่คนหนึ่ง เขานั้นเป็นคนที่หาของได้ทุกอย่าง ทั้งบุหรี่ กัญชา ของทุกอย่างที่พวกนักโทษอยากได้ เกือบทุกอย่างในทุกสถานการณ์ เรียกได้ว่าเขาอาจจะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำในเรือนจำ และในต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด แอนดี้ดูเฟรนถูกนำตัวมายังเรือนจำชอแชง ในตอนที่แอนดี้เดินก้าวเท้าเข้ามายังเรือนจำ ความรู้สึกของเขาในตอนนั้นน่าสงสาร เสมือนคนไม่มีความผิด เรดที่ยืนมองอยู่ยอมรับว่า เขาไม่ได้คิดอะไรในตอนแรกที่เห็นแอนดี้ เโดยในวันนั้นวอร์เดนนอร์ตันหรือนอร์ตันซึ่งเป็นพัสดีอยู่ที่นี่ได้แนะนำกัปตันเฮดลีย์หรือหัวหน้าผู้คุมสุดโหดพร้อมกับกฎเหล็กเพียงข้อเดียวของที่นี่คือห้ามสบถลบหลู่พระผู้เป็นเจ้าและจะไม่มีใครเอ่ยนามพระผู้เป็นเจ้าอย่างไร้สาระ ส่วนกฎข้ออื่นอยู่ที่นี่ก็จะรู้ไปเองหลังจากจบคำแนะนำนักโทษทุกคนจะถูกนำตัวไปชำระล้างร่างกายคืนแรกเป็นคืนที่โหดสุดๆพวกมันให้คุณเดินเรียงแถวเข้ามาหล่อนจอนในชุดวันเกิดและเมื่อพวกมันยัดคุณเข้ากรงลูกกรงเหล็กจะถูกปิดโครมใส่หน้าตอนนั้นแหละที่คุณจะรู้ตัวว่ามันเป็นของจริง ทันใดนั้นชายร่างอ้วนก็ได้ร้องออกมาเป็นคนแรกจนในที่สุดการหยอกล้อของนักโทษเก่าก็ได้ส่งเสียงดังออกไปทั่วทั้งบริเวณ นั่นจึงทำให้เฮดลี่ต้องเข้ามาควบคุมสถานการณ์ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามพูดให้ชายอ้วนเงียบเสียงลงแต่ก็ไร้ผล ชายอ้วนยังคงขอร้องให้ปล่อยตัวเขา จนในที่สุดแล้วหัวหน้าผู้คุมจอมโหดถึงกับฟิวขาดต่อด้วยการระบายโทสะไปที่ชายอ้วนจนร่างของเขาแน่นิ่งไป ในเช้าวันรุ่งขึ้นณโรงอาหารแอนดี้ได้ทำความรู้จักกับบรูซชายชราผู้เลี้ยงอีกาซึ่งในตอนนั้นมีข่าวลือว่าชายอ้วนที่โดนซ้อมมาเมื่อคืนน่าจะเสียชีวิตแล้วช่วงแรกๆแอนดี้เก็บตัวเงียบเดาได้ว่าในใจของเขาคิดอะไรมากมายและพยายามปรับตัวให้เข้ากับสิ่งใหม่ๆที่นี่ จนกระทั่งผ่านไปหนึ่งเดือนเขาเพิ่งจะเปิดปากพูดและนี่ก็เป็นการพูดมากกว่าสองคำและปรากฏว่าคนที่เขาพูดด้วยก็คือเรดต่อจากนั้นแอนดี้จึงพูดกับเรดเขาได้ยินมาว่าเรดสามารถหาของได้มากมายพร้อมกับขอให้เขาหาค้อนสลักหินอันหนึ่งมาให้โดยมันมีลักษณะคล้ายกับพลั่วย่อส่วนและสาเหตุที่แอนดี้ต้องการนั้นก็เพื่อจะเอาไปแกะสลักหินพร้อมกับที่เรดพูดให้แอนดี้ระวังตัวว่าคนเขาพูดกันให้ทั่วว่ากลุ่มซิสเตอร์ชอบนายอยู่เอาการเหมือนกันโดยเฉพาะคนที่ชื่อบ็อกแต่ก็ดูเหมือนว่าแอนดี้นั้นจะไม่ได้สนใจเรื่องนี้สักเท่าไหร่เนื่องจากเขามองโลกในแง่ดีแต่เรดก็ยังคงเตือนว่าพวกนั้นก็ไม่ใช่พวกฮอร์โมนเพราะพวกฮอร์โมนยังมีความเป็นคนอยู่บ้างแต่พวกนี้ไม่ใช่ตุ๊ดกระทิงเปลี่ยวพวกนี้มันใช้กำลังอย่างเดียวความต้องการของพวกมันมีอยู่แค่นั้นพร้อมกับที่พูดทิ้งท้ายอีกว่าของที่ได้มาจากเรดถ้าหากโดนยึดหรือจับได้นายจะต้องไม่รู้จักฉันวันต่อมาเขาจึงได้นำของที่แอนดี้ต้องการไปให้โดยฝากกับบรุกชายชราผู้มีหน้าที่ดูแลห้องสมุดนำไปให้หลังจากนั้นแอนดี้ก็ได้รับมอบหมายให้มาทำหน้าที่ที่ห้องซักอกรีบระหว่างที่เขาทำภารกิจอยู่นั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งวานให้แอนดี้ไปที่ห้องห้องหนึ่งเพื่อที่จะหยิบผงซักฟอกมาให้และทันทีที่แอนดี้มาถึงห้องที่ว่านั้นบ็อกชายหนุ่มนักขุดทองก็ได้จู่โจมเขาจากทางด้านหลังแต่แอนดี้พยายามขัดขืนนั่นจึงทำให้เขาโดนรุมซ้อมอย่างหนักแอนดี้ไม่เคยบอกเรื่องที่เกิดขึ้นกับใครแต่ทุกคนในที่นี้รับรู้ได้ บ่อยครั้งมากที่แอนดี้มักจะโผล่มากับรอยแผลใหม่ๆกลุ่มซิสเตอร์เล่นงานเขาเป็นประจำ บางครั้งแอนดี้ก็ต่อสู้เอาชีวิตรอดได้แต่บางครั้งก็ไม่รอดและเรดก็คิดว่าในช่วงสองปีแรกมันอาจจะโหดร้ายในชีวิตของเขาและเขาก็ยังเชื่ออีกว่าถ้าสิ่งต่างๆยังคงเป็นแบบนี้ต่อไปทีนี้อาจจะทำลายแอนดี้อย่างแน่นอน และก็มาถึงวันหนึ่งในช่วงฤดูใบไม้ผลิในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ พัสดีตัดสินใจว่าต้องการแรงงานอาสาสมัครหนึ่งโหลมาทำงานหนึ่งอาทิตย์เพื่อปรับพื้นที่ดาดฟ้าของโรงรถมีคนอาสาทำงานร้อยกว่าคนรวมทั้งเรดและเพื่อนๆแต่ด้วยความที่พวกเขาต้องการแรงงานแค่หนึ่งโหลนั่นจึงทำให้เรดตัดสินใจติดสินบนเจ้าหน้าที่เพื่อหวังว่าเขาและเพื่อนๆจะได้ออกไปทำงานที่ว่านั้นในระหว่างที่ทำงานทุกคนได้ยินแฮดดี้พูดถึงเรื่องภาษีที่เขาต้องเสียให้กับรัฐบาลแอนดี้ที่ได้ยินอย่างนั้นจึงตัดสินใจเดินไปเสนอทางออกให้กับเขา และได้ถามแฮดลี่ว่าเขาไว้ใจภรรยาตัวเองหรือไม่ถ้าเขาไว้ใจเธอเขาก็จะสามารถเก็บเงิน สามหมื่นห้าพัน เหรียญไว้ได้โดยไม่ต้องเสียภาษีสักบาทพร้อมกับเสนอตัวเองจะเป็นคนจัดการเอกสารทั้งหมดโดยที่เขาไม่ต้องเสียเงินแม้แต่แดงเดียวและทุกๆอย่างที่แอนดี้ทำทั้งหมดก็แค่ขอแลกกับเบียร์เย็นๆให้กับเพื่อนร่วมงานของเขาเพื่อนๆที่ได้ยินดังนั้นถึงกับอึ้งเพราะไม่คิดว่าแอนดี้จะยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อที่จะแลกกับเบียร์ให้กับพวกเขาและแล้วมันก็เกิดขึ้นสองวันสุดท้ายก่อนงานเสร็จนักโทษที่ทำงานซ่อมดาดฟ้าโรงงานได้นั่งลงเรียงแถวกันในเวลา สิบโมงเช้าดื่มเบียร์เย็นเจี๊ยบจนเป็นวุ้นอภินันทนาการจากผู้คุมจอมโหดเรานั่งดื่มโดยมีแสงอาทิตย์อาบไหลรู้สึกราวกับว่าตัวเองเป็นอิสระชน ส่วนแอนดี้นั่นหรอก็ใช้เวลานั่งพักในร่มโดยที่มีสีหน้ายิ้มกริ่มอย่างประหลาดวันต่อมาในขณะที่แอนดี้นั่งเล่นหมากรุกอยู่กับเรดแอนดี้เข้าไปเอะปากเหมือนขอร้องให้เรดหาก้อนหินมาให้เขาเพื่อที่เขาจะใช้หินนั้นแกะสลักชิ้นส่วนหมากรุกขึ้นมาเองระหว่างที่สนทนาอยู่นั้นเรดจึงถามขึ้นมาว่าเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมถ้าเราเป็นเพื่อนกันจริงแอนดี้ต้องไม่โกหกเขาในสิ่งที่จะถามเนื่องจากเรดอยากรู้ว่าแอนดี้ได้ฆ่าภรรยาตัวเองจริงหรือไม่ซึ่งคำตอบที่เขาได้ฟังจากปากของแอนดี้นั้นเหมือนเขาจะไม่เชื่อว่าแอนดี้เป็นผู้บริสุทธิ์พร้อมกับที่แอนดี้ถามเขากลับว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่และคำตอบที่เรดตอบออกมานั้นมันตรงกันข้ามกับแอนดี้โดยสิ้นเชิงเพราะว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเขาทำการฆาตกรรมผู้บริสุทธิ์จริงณห้องขังระหว่างที่แอนดี้นั่งแกะสลักหินอยู่นั้นสายตาของเขาได้เหลือบไปเห็นชื่อของคนที่เคยอยู่ก่อนหน้านี้สลักอยู่บนกำแพงนั่นจึงทำให้เขานั่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะหยิบก้อนหินที่ได้จากเรดขึ้นมาแกะสลักเหมือนกับเป็นในบางอย่างหลังจากนั้นแอนดี้และนักโทษทุกคนได้รับอภิสิทธิ์ให้รับชมภาพยนตร์อยู่นั้นแอนดี้ได้ถามเรดว่าเขาสามารถหาของได้ทุกอย่างจริงไหม พร้อมกับขอให้เรดพาริต้าเฮเวิร์ดซึ่งเธอก็เป็นนักแสดงที่อยู่ในภาพยนตร์ เรดที่ได้ฟังดังนั้นจึงทำสีหน้าแปลกใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะยิ้มออกมาและตอบเชิงตกลงว่าอาจจะต้องใช้เวลาหลายอาทิตย์เพราะเธอไม่ได้อยู่ในกระเป๋ากางเกงของเขานี่นาพร้อมกับยืนยันว่าเขานั้นจะหามาให้หลังจากที่พูดจบระหว่างทางที่แอนดี้เดินกลับเขาได้ถูกชายฉกรรจ์รุมจับตัวเข้าไปในห้องห้องหนึ่งพร้อมกับที่บ็อกหัวหน้าแก๊งนักขุดทองได้ปรากฏตัวขึ้นมาในตอนนั้นเขาพยายามบังคับให้แอนดี้อมสิ่งที่เขาอยากให้อมแต่แอนดี้กลับปฏิเสธและยังพูดขู่ว่าถ้าแกเอาเข้ามาในปากของฉันของแกกุดแน่เมื่อแอนดี้พูดจบบ็อกถึงกับทำสีหน้าอึ้งไปพักหนึ่งเหมือนเขากลัวว่าสิ่งที่แอนดี้พูดจะเป็นความจริงแต่พวกมันก็รุมอัดแอนดี้จนเขาเกือบจะเสียชีวิตแอนดี้นอนอยู่ในเรือนพยาบาลเป็นเดือนส่วนบ็อกถูกขังไว้ในคุกมืดหนึ่งอาทิตย์หลังจากที่บ็อกถูกปล่อยตัวออกมาเขาก็ได้เจอกับเฮดลีย์ที่มารออยู่ที่ห้องก่อนหน้านี้และในตอนนั้นบ็อกยังไม่ทันที่จะเอ่ยปากพูดเขาก็ถูกเฮดลีย์ซ้อมอย่างหนักมีสองสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลยหลังจากนั้นกลุ่มซิสเตอร์ไม่กล้ามาแตะต้องแอนดี้อีกและบ็อกก็เดินไม่ได้อีกต่อไปแล้วพวกเขาย้ายบ็อกไปยังโรงพยาบาลของรัฐที่มีการคุ้มกันต่ำที่สุดทางเหนือและทุกคนคิดว่าแอนดี้คงจะชอบของขวัญการต้อนรับกลับมาชิ้นนี้ในตอนนั้นเพื่อนของเรดพูดขึ้นมาว่าเราติดค้างเบียร์แอนดี้อยู่และเรดที่ได้ยินคำพูดนั้นจึงเสนอขึ้นมาว่าให้ทุกคนไปหาก้อนหินมาให้แอนดี้สิเพราะแอนดี้ชอบแกะสลักและพอถึงสัปดาห์ที่ครบกำหนดให้แอนดี้กลับและอาทิตย์นั้นมันก็มีของส่งเข้ามามากมายบุหรี่ไฟฟ้าเครื่องดื่มและแน่นอนของสำคัญที่สุดที่แอนดี้อยากได้นั่นก็คือริต้าเฮเวิร์ดแน่นอนว่าเราเอาเธอมาเป็นๆมาให้เขาไม่ได้อย่างมากสุดก็ได้เพียงรูปภาพของเธอซึ่งผมก็คิดว่าแอนดี้จะชอบมันในวันเดียวกันก็มีการตรวจเช็คห้องขังว่านักโทษได้แอบนำสิ่งที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้ามาหรือไม่ส่วนในห้องขังของแอนดี้ก็ได้มีเฮดลี่กับพัสดีเข้ามาตรวจแต่ก็ไม่ได้เจอกับสิ่งผิดปกติแต่อย่างใดเว้นแต่รูปที่ติดอยู่ผนังแต่ด้วยความที่พัสดีรู้สึกถูกชะตากับแอนดี้เขาจึงพอที่จะอนุโลมให้ได้และในขณะที่พัสดีกำลังจะกลับแอนดี้ก็มีสีหน้าตกใจอยู่เล็กน้อยเนื่องจากพัสดีไม่ได้คืนคัมภีร์ไบเบิลให้กับเขาซึ่งความจริงแล้วการตรวจห้องขังนั้นเป็นข้ออ้างเพราะว่าจริงๆแล้วนอร์ตันต้องการเจอกับแอนดี้เพื่อที่จะประเมินหลังจากวันนั้นแอนดี้ก็ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ดูแลห้องสมุดแทนงานเดิมเนื่องจากนอร์ตันเห็นว่าแอนดี้เป็นคนมีการศึกษา ณห้องสมุดทำให้เขาได้ทำความรู้จักกับบรุกมากขึ้น และได้ถามบรุกแบบสงสัยว่าทำไมถึงให้เขามาช่วยงาน เนื่องจากว่างานในห้องสมุดนั้นมันไม่ได้มีอะไรเลย และบรุกเพียงคนเดียวก็สามารถทำได้อยู่แล้ว ในระหว่างที่ทั้งคู่สนทนากันอยู่นั้น ผู้คุมที่มีชื่อว่าดีกิน ได้เข้ามาขอความช่วยเหลือจากแอนดี้ และในตอนนั้นแอนดี้ก็ได้รู้ความจริงว่า สาเหตุที่เขาถูกย้ายมาที่นี่ ก็เพียงเพราะว่านอร์ตันต้องการให้เขาเป็นผู้ช่วยทางด้านการเงิน และเรื่องภาษี ณโรงอาหาร แอนดี้ได้สนทนากับเพื่อนๆ ถึงเรื่องที่จะนำหนังสือใหม่เข้ามา โดยการขอทุนจากนอร์ตัน แต่ในระหว่างนั้น บรุกก็ได้พูดขึ้นมาว่า ตั้งแต่เขามาอยู่ที่นี่ ก็เปลี่ยนพัสดีมาแล้วถึงหกคน และเขาก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับโลกนี้อยู่เรื่องหนึ่ง นั่นก็คือเวลาที่เราขอเงินจากคนเลวพวกนั้น พัสดีจะขี้ตื่น เหมือนกับว่าพวกพัสดีเอาเงินทุนที่ใช้จ่ายเรื่องนี้ไปใช้หมดแล้ว แต่ถึงบรุกจะพูดอย่างนั้น แอนดี้ก็ยังคงมีความมุ่งมั่นที่จะคุยกับนอร์ตัน แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับมานั้น คือคำปฏิเสธ และเขาก็ยังให้เหตุผลว่า พวกราษฎรจะให้เงินภาษีแก่คุกด้วยเหตุผลสามข้อเท่านั้น เพิ่มกำแพง ลูกกรง และผู้คุม แต่แอนดี้ก็ยังคงดื้อด้าน และขออนุญาตกับนอร์ตันว่า เขาอยากจะเขียนจดหมายอาทิตย์ละครั้ง ส่งไปที่นั่นเพื่อขอทุน เดือนเมษายนปีต่อมา แอนดี้ขอทำเรื่องภาษีให้กับผู้คุมครึ่งชอแชง ต่อมาอีกปีเขาก็ทำให้ทุกคน รวมทั้งพัสดีด้วย ต่อมาอีกหนึ่งปี พวกเขาก็มีการจัดตารางแข่งบาสเกตบอลขึ้นมา เพื่อให้ตรงกับฤดูเสียภาษี และก็มีผู้คุมของเรือนจำฝั่งตรงข้าม ก็พากันนำใบเสียภาษีมาด้วย เพื่อที่จะให้แอนดี้ช่วย ในตอนนี้แอนดี้กลายเป็นอุตสาหกรรมขนาดย่อมในเรือนจำ ซึ่งในช่วงฤดูเสียภาษี มันจะดูวุ่นวายหน่อย นั่นจึงทำให้แอนดี้ได้รับอนุญาตให้หาคนมาช่วย ซึ่งนั่นก็คือเรด และมันก็ทำให้เขาได้ออกจากกรงปีละหนึ่งเดือน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับเขา ผ่านไปไม่นานก็ได้เกิดเรื่องขึ้นกับบรูค บรูคได้พยายามทำร้ายร่างกายเฮวูด เนื่องจากเขาเครียด เพราะว่าเขาจะหมดโทษจากที่นี่แล้ว สาเหตุหนึ่งก็มาจากที่เขายึดติดกับสถาบัน เพราะเขาอยู่ที่นี่มา ห้าสิบ ปี ถ้าออกไปโลกภายนอก เขาไม่มีอะไรเลย เป็นแค่ขี้คุกที่ไม่มีน้ำยา และแล้วก็ถึงเวลาที่บรูคได้ออกจากเรือนจำ เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ทุกอย่างข้างนอกจะเคลื่อนไหวไปอย่างรวดเร็ว เมื่อในตอนเขาเป็นเด็ก เขาเคยเห็นรถอยู่ครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้รถยนต์มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง คณะกรรมการทัณฑ์บนได้หาบ้านพักชั่วคราวไว้ให้ รวมถึงหางานให้เขาด้วย ถึงจะเป็นงานหนัก แต่เขาก็พยายามทำมัน เขาสงสัยว่าตัวเองอาจจะแก่เกินไป ที่จะทำอะไรไร้สาระแบบนี้ เขาไม่ชอบที่นี่เลย เขาเหนื่อยที่จะต้องหวาดผวาอยู่ตลอดเวลา เขาจึงตัดสินใจทำเรื่องที่เลวร้ายที่สุด นั่นก็คือการจบชีวิตตัวเอง เรื่องที่เกิดขึ้นนี้สร้างความหดหู่ให้กับเพื่อนของเขาที่ชอแชงเป็นอย่างมาก หลังจากที่ใช้เวลาถึงหกปีคำขอของแอนดี้ก็สำเร็จผล เพื่อตอบสนองคำขอซ้ำแล้วซ้ำเล่าทางรัฐได้แนบเงินทุนเพื่อขอโครงการห้องสมุดของคุณ นอกจากนี้ทางสำนักงานเขตห้องสมุดได้มีน้ำใจตอบรับโดยการบริจาคหนังสือให้ และของอื่นๆในเรือนจำชอแชง ระหว่างนั้นแอนดี้ได้เปิดไปเจอแผ่นเสียงแล้วครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะตัดสินใจขังผู้คุมไว้ในห้องน้ำ จากนั้นก็นำแผ่นเสียงที่ว่านั้นไปเปิดให้นักโทษในเรือนจำชอแชงได้ฟัง จากการกระทำดังกล่าวทำให้นอตันไม่พอใจเป็นอย่างมากโดยการแผลงฤทธิ์ครั้งนี้ทำให้แอนดี้ถูกจับขังคุกมืดสองอาทิตย์ณโรงอาหารแอนดี้ได้พูดถึงความงามของดนตรีว่าไม่มีใครสามารถเอาไปจากเราได้ แต่เรดก็ค้านขึ้นมาว่ามันไม่มีความหมายสำหรับที่นี่หรอกพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าอย่าไปให้ค่ากับความหวังมากเพราะความหวังเป็นสิ่งอันตรายนายควรจะทำตัวให้ชินกับการอยู่ที่นี่มากกว่าแอนดี้ที่ได้ฟังแบบนั้นจึงพูดออกมาว่าทำตัวให้ชินเหมือนบรุกนะหรอและคำพูดคำนั้นจึงทำให้เรดลุกเดินออกไป และในคืนนั้นระหว่างที่อยู่ในห้องขังเหมือนกับว่าแอนดี้กำลังนึกคิดหรือวางแผนบางอย่าง หลังจากที่ได้ฟังจากปากเรดว่าความหวังไม่มีอยู่จริงแอนดี้รักษาคำพูดจริงๆเขาเขียนจดหมายเพิ่มเป็นสองฉบับต่อสัปดาห์ในที่สุดปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า วุฒิสภาของรัฐพวกเขาไม่สามารถซื้อตัวแอนดี้ด้วยเงินแค่สองร้อยเหรียญได้ คณะกรรมการจัดสรรเงินจึงโหวตลงคะแนนเป็นรายปีปีละห้าร้อยเหรียญเพื่อให้แอนดี้หยุดส่งจดหมาย และมันก็น่าทึ่งเมื่อคุณรู้ว่าแอนดี้นำเงินที่ได้ไปใช้ประโยชน์คุ้มค่ามากแค่ไหนเขาติดต่อไปยังกลุ่มสโมสรหนังสือและขอซื้อหนังสือเก่าๆที่เหลือโดยการชั่งน้ำหนักในตอนนั้นนักโทษทุกคนได้มีความสุขกับหนังสือเล่มใหม่เป็นอย่างมากซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นนี้มันอัศจรรย์มากเพราะไม่เคยเกิดขึ้นที่ชอแชงมาก่อน ในเวลาเดียวกันกับพัสดีนอตันได้ริเริ่มโปรแกรมอันโด่งดังของเขาที่มีชื่อว่า Inside Out โครงการนี้มันได้รับความสนใจจากหนังสือพิมพ์หลายฉบับรวมถึงนิตยสารลุกแต่จริงๆแล้วโครงการนี้มันเป็นวิธีสารพัดนับร้อยเพื่อที่จะโกงเงินภาษีโดยหวังที่จะยักยอกเงินค่าแรงค่าวัสดุทุกอย่างและไม่น่าเชื่อว่าเขาจะสามารถหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ เบื้องหลังที่เขาสามารถหาเงินสกปรกมาได้ก็มีแอนดี้คอยจดบัญชีให้ข้อมูลทุกๆอย่างจะถูกเก็บไว้ในตู้เซฟแอนดี้ได้บอกว่าพัสดีได้รับเงินที่ผิดกฎหมายมาจากทั่วสารทิศและมันก็เป็นไปไม่ได้หรือว่าที่ทางรัฐบาลจะจับได้เนื่องจากเขาใช้แอนดี้หายจัดการช่องทางการเงินให้ไหลลื่นจากนั้นเขาก็ส่งเงินออกไปโลกภายนอกและพอมันกลับมามันก็กลายเป็นเงินบริสุทธิ์สิ่งที่ทางรัฐบาลจับได้ก็ไม่มีทางสาวถึงตัวเขาและพัสดีได้ทอมมี่วิลเลียมเข้ามาที่ชอแชงในปี หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยหกสิบห้า เขาต้องโทษสองปีในคดีลักทรัพย์ เขาคือไอ้หนูจำซาไอ้บาร์ร็อกแอนด์โรลครั้งแรกที่เจอทุกคนชอบเขาในทันที ไอ้หนูคนนี้เคยติดคุกตั้งแต่อายุสิบสามเขาเข้าเข้าออกออกคุกเป็นวาเลน แล้วเรื่องก็กลายเป็นว่าทอมมี่มีเมียและลูกสาวแรกเกิดบางทีเขาอาจจะกลัวว่าลูกเมียจะไปอยู่เร่ร่อนตามถนน มันจึงเดินถลาเข้ามาหาแอนดี้พร้อมกับที่ขอร้องให้แอนดี้ช่วยติวหนังสือให้เขาเพื่อที่เขานั้นจะได้สอบเข้าม.ปลาย หลังจากนั้นแอนดี้ก็เริ่มสอนทอมมี่ตั้งแต่ เอ บี ซี ทอมมี่เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วและเจ้าหนูก็เพิ่งจะค้นพบว่าตัวเองก็มีสมองเหมือนกับคนอื่นๆนี่นาไม่นานนักแอนดี้ก็เริ่มให้เขาเรียนในวิชาที่จำเป็นในการสอบเทียบแอนดี้ก็ชอบเจ้าหนูนั้นจริงๆเพราะมันทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นที่ได้ช่วยเขาให้หลุดพ้นจากโคลนตม พอถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก มันก็เป็นช่วงเวลาที่ทอมมี่จะต้องเตรียมตัวทำข้อสอบหลังจากที่สอบเสร็จเรดเขาก็ได้เล่าที่มาที่ไปของแอนดี้ให้เจ้าหนูฟัง โดยเขาได้บอกว่าแอนดี้ต้องคดีฆาตกรรมภรรยาและชู้ที่เป็นโปรกอล์ฟทันทีที่เจ้าหนูได้ฟังจบเขาถึงกับทำสีหน้าตกใจอยู่เล็กน้อยพร้อมกับเล่าเรื่องราวของเขาเมื่อประมาณสี่ปีก่อนให้ฟังว่าเขาติดอยู่ที่คุกโทมัสตัน สองถึงสาม ปี และตอนที่เหลือเวลาหกเดือนก่อนถูกปล่อยเขาได้รู้จักเพื่อนใหม่คนหนึ่งชายคนนั้นมีชื่อว่าเอลโมบลัดเขาติดคุก หกถึงสิบสอง ปีในข้อหาใช้อาวุธปล้นทรัพย์และก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่มันเล่าให้เจ้าหนูฟังว่าครั้งหนึ่งมันเคยทำงานในคันทรีคลับในระหว่างนั้นมันได้สะกดรอยตามชายคนหนึ่งมาที่บ้านเพื่อหวังจะปล้นพอไอ้เศรษฐีคนนั้นตื่นมามันก็เลยทำให้เขาฉุนมันก็เลยจัดการฆ่าเขาทิ้งพร้อมกับผู้หญิงที่นอนอยู่ด้วยกับมันซึ่งเศรษฐีคนนั้นก็คือโปรกอฟที่แอบมีชู้กับภรรยาของนายธนาคาร และที่สำคัญนายธนาคารคนนั้นก็กลายเป็นแพะรับบาปแอนดี้ที่ได้ฟังจากปากทอมมี่ถึงกับมีสีหน้าโกรธและช็อกในเวลาเดียวกันพร้อมกับวิ่งตรงไปที่ห้องพัสดีเพื่อที่จะเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟังแต่ก็ดูเหมือนว่าพัสดีจะไม่เชื่อคำพูดของไอ้หนูคนนั้นแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นแล้วแอนดี้ก็ยังพูดถึงความเป็นไปได้ที่น่าจะเป็นและได้พูดถึงเรื่องการฟอกเงินของพัสดีว่าเขาไม่ต้องกลัวหรอกถ้าแอนดี้ได้ออกไปเขาจะไม่เอ่ยถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแต่คำพูดที่ออกมาจากปากของแอนดี้นั้นทำให้พัสดีโกรธเป็นอย่างมากเหมือนกับว่าเขาไม่ต้องการให้แอนดี้รื้อฟื้นคดีความณเวลานั้นด้วยความที่พัสดีโมโหจัดเขาจึงสั่งขังแอนดี้ในคุกมืดเป็นเวลาหนึ่งเดือน หลังจากนั้นไม่นานผลสอบของไอ้เจ้าหนูก็ได้ออกมาปรากฏว่าเขานั้นสอบผ่านในคืนเดียวกันเจ้าหนูถูกพัสดีเรียกเข้าไปคุยเป็นการส่วนตัวเพื่อสอบถามเรื่องที่เขาเล่าให้แอนดี้ฟัง มันเป็นความจริงหรือไม่พร้อมกับถามเจ้าหนูอีกว่าเขาจะสามารถเป็นพยานความบริสุทธิ์ให้แอนดี้ได้หรือไม่ หลังจากที่เจ้าหนูรับปาก เขาก็ถูกพัสดีสั่งให้ผู้คุมฆ่าเขาปิดปาก และอ้างว่าเจ้าหนูนั้นพยายามที่จะหนีออกจากเขต นั่นจึงทำให้พวกเขาจำเป็นต้องยิง เมื่อแอนดี้ได้รู้ถึงเรื่องที่เกิดขึ้น เขาก็รู้ได้ทันทีว่าเจ้าหนูถูกฆ่าปิดปาก พร้อมกับที่พัสดีได้เข้ามาขู่แอนดี้ถึงห้องขัง เขาข่มขู่ว่าหากแอนดี้ไม่ทำตามคำสั่ง เขาก็จะต้องเจอกับสิ่งที่แสนทรมานที่สุด หลังจากที่แอนดี้ถูกปล่อยตัวออกมาจากคุกมืด เขาก็ได้ระบายความในใจให้เรดฟัง ถึงเรื่องอดีตภรรยาและสิ่งที่เขาไม่ได้เป็นคนทำ แต่ทำไมเขาถึงต้องมารับโทษที่นี่ด้วย และเขาในตอนนั้นก็คิดว่า เขาได้รับโทษให้อยู่ที่นี่พอแล้ว พร้อมกับทำสีหน้าแปลกๆขอร้องเรดว่า ถ้าเรดได้ออกไปจากที่นี่ ให้เขาไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งสถานที่แห่งนั้น มันเป็นสถานที่ที่เขาเคยขออดีตภรรยาแต่งงาน และกำชับให้เรดรับปาก หลังจากสิ้นคำพูดนั้น แอนดี้ก็เดินจากไป ในวันต่อมา แอนดี้ก็มาทำงานให้กับพัสดีตามปกติ แต่แววตาของเขาในตอนนั้น เหมือนกับว่ากำลังมีแผนบางอย่าง หลังจากที่ทำงานเสร็จเรียบร้อย ขากลับพัสดีได้สั่งให้เขาขัดรองเท้า ต่อด้วยการพูดชื่นชม เสมือนกับว่าตบหัวแล้วลูบหลัง เช้าวันต่อมา แอนดี้ดูเฟรนได้หายตัวไปอย่างลึกลับ พร้อมกับเสียงสัญญาณไซเรนที่ดังขึ้น ในตอนนั้น พัสดีนอตันพร้อมกับลูกทีม ได้มุ่งตรงมาที่ห้องของแอนดี้ และได้นำตัวเรดมาสอบสวน แต่ถึงแม้ว่าพัสดีจะสอบสวนเขาอยู่พักหนึ่ง คำตอบที่ได้ออกมาจากเรดนั้น เป็นเพียงคำเดียวว่าไม่รู้ ทุกคนในสถานที่แห่งนี้ไม่มีใครรู้เลยว่าแอนดี้หายตัวไปได้อย่างไร จนเวลาผ่านไปครู่หนึ่ง หลังจากที่พัสดีไม่ได้รับคำตอบจากผู้คุม หรือนักโทษด้วยกัน เขาจึงบันดาลโทสะโดยการหยิบก้อนหินแกะสลักของแอนดี้ที่วางอยู่ตรงขอบหน้าต่าง มาเขวี้ยงใส่ทุกคน แต่ทว่าอยู่ๆก็มีก้อนหินชิ้นหนึ่งปาไปกระทบกับรูปภาพ ทันใดนั้นเสียงฉีกขาดของรูปภาพก็ได้ดังขึ้น และทะลุเป็นรูออกมา ทันทีที่พัสดีเห็นดังนั้น เขาจึงรีบดึงรูปออกมา และข้างในก็เผยให้เห็นว่ามันมีอุโมงค์ขนาดใหญ่ซ่อนอยู่ ขนาดพอที่คนจะลอดเข้าไปได้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แอนดี้ดูเฟรนหลบหนีจากเรือนจำชอแชง สิ่งที่พวกตำรวจค้นพบ มีเพียงเสื้อนักโทษที่เต็มไปด้วยโคลนชุดหนึ่ง สบู่ก้อนหนึ่งและค้อนสลักหินเก่าๆ ที่ใกล้จะพัง และในจังหวะที่พัสดีเปิดตู้เซฟนั้น แอนดี้ก็ได้สับเปลี่ยนคัมภีร์ไบเบิล กับเอกสารทุกอย่างเกี่ยวกับการฟอกเงิน ในคืนวันที่เขาหายตัวไปนั้น เขาใช้ช่วงเวลาฝนตกลอดเข้าไปในอุโมงค์ที่เขาขุดขึ้นมาเอง และในจังหวะที่ฟ้าผ่า เขาใช้ก้อนหินทุบไปที่ท่ออุจจาระ เพื่อที่จะกลบเสียงที่ดังขึ้น แอนดี้ลอดเข้าไปในอุโมงค์อุจจาระ เป็นระยะทาง ห้าร้อย หลา นั่นจึงทำให้เขาได้รับอิสรภาพอีกครั้ง เช้าวันต่อมาก็มีบุรุษที่ไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อนเดินเข้าไปในธนาคารแห่งชาติเมนเขามีบัตรประชาชนใบขับขี่และลายเซ็นที่เหมือนกันอย่างแม่นยำสตีเวนบุรุษไร้นามที่แอนดี้สร้างขึ้นมาไปธนาคารเกือบ ยี่สิบ แห่งแถวพอร์ตแลนด์เพื่อที่จะถอนเงินมากกว่า สามแสนเจ็ดหมื่น เหรียญของพัสดีนอตันพร้อมกับที่แอนดี้ส่งเอกสารการฟอกเงินของพัสดีไปเปิดโปงจากนั้นไม่นานนอตันก็ได้รู้ความจริงจึงเปิดเซฟออกมาเพื่อดูเอกสารของเขาแต่สิ่งที่เขาได้พบภายในนั้นมีเพียงคัมภีร์ไบเบิลเล่มหนึ่งในเวลาเดียวกันพัสดีนอตันตัดสินใจยิงตัวตายเพื่อที่จะหนีความผิดทั้งหมดส่วนผู้คุมแฮดลีย์ถูกจับกุมข้อหาสมรู้ร่วมคิดไม่นานนักหลังจากพัสดีจากไปเรดก็ได้รับการ์ดใบหนึ่งที่ตรีตราประทับเขียนว่ามาจากฟอร์ตแฮนค็อกรัฐเท็กซัส ที่สำคัญนั่นคือสถานที่แอนดี้จะไปบางครั้งเรดก็รู้สึกเศร้าเมื่อคิดถึงแอนดี้และรู้ว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วเขาต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า นกบางตัวไม่อาจอยู่ในกรงได้เพราะขนของมันสดใสเกินไป เรดคิดว่าเขาคงจะเสียเพื่อนที่ดีที่สุดไปแล้ววันถัดมาเขาถูกเรียกตัวเข้ารับทัณฑ์บน และถูกปล่อยตัวออกมาในโลกข้างนอกนั้นมันเป็นความจริงที่เลวร้ายที่เขาต้องเผชิญเขาอยู่ข้างนอกนี้คงไม่มีทางรอดอยู่ได้นานแน่นอน เขาเฝ้าคิดถึงวิธีที่จะทำลายทัณฑ์บนให้พวกตำรวจส่งตัวเขากลับเข้าคุกแต่ทว่าในขณะนั้นก็มีความคิดหนึ่งที่แวบเข้ามาในหัวของเขาคำพูดที่แอนดี้เคยบอกเขาให้ไปเจอเขาที่สถานที่แห่งหนึ่งนั่นจึงทำให้ชายชราเดินไปยังจุดหมายและตามหาหินภูเขาไฟที่แอนดี้เคยบอกไว้ข้างใต้หินนั้นมีแผนที่พร้อมกับเงินสดเพื่อให้เขาเดินทางไปหาแอนดี้ตามจดหมายท้ายที่สุดแล้วแอนดี้และเรดก็ได้กลับมาเจอกัน และได้ร่วมงานอีกครั้ง และเรื่องราวของชอแชงมิตรภาพความหวังความรุนแรงก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง เก้าจุดสาม คะแนน ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ